สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนร้อยพวงมาลัยพวงละสิบบาทนะครับ วันนี้จะเป็น ลักพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าลักปลอมนะครับ ตั้งแต่ร้อยมา มีพระเนี้ยนะครับที่ ได้ร้อย เป็นลักปลอมทั้งหมดเลยนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับมีเข็มมีกรรไกร มี กรรไกรตัดเชือกนะครับ เชือก เชือกสั้นนะครับ ก็เป็นเชือกกลางนะครับสำหรับร้อยพวงละสิบบาทแล้วก็โบครับ แล้ววันนี้มีเสริมขึ้นมาคือเม็ดโฟมนะครับ รับชมกันได้เลยนะครับ ข้อดีของลักพลาสติกก็คือว่าเวลาเราลูด ไม่ต้องกลัวลักแตกนะครับ อันนี้นะครับ ก้นเข็มนะครับใส่เข้าไปครับ อันนี้เป็นความถนัดนะครับ ใส่ลักปลอมวันนี้ลักปลอมก็ ถุงละตกเกือบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่สามเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ตามด้วย โฟมนะครับเม็ดโฟม แล้วก็อันนี้ดอกเล็กนะครับดอกเล็กไว้คอบนนะครับ ที่ผมใส่โฟมตรงนี้ก็คือว่ากันไม่ให้ดอกรักจมเข้าไปในดอกดาวเรืองนะครับ ก็ อย่างนี้ครับวันนี้มะลิก็ อยู่สามร้อย ห้าสิบ ถึงห้าร้อยนะครับวันนี้ผมใส่สับ สามนะครับสับสามอย่างนี้เลยครับ ใส่หกเม็ดครับ ใส่สับบางกันนะครับ นี่ครับ ปิดด้วยลักนะครับ แล้วก็ปิดด้วยโฟม เม็ดโฟมนะครับ อ่าอันนี้ได้แล้วนะครับหนึ่งข้างวันนี้เตรียมเข็มมาสองเล่มเลยนะครับ ที่ผมร้อยจริงๆอ่ะผมใช้อยู่สองร้อยเล่มนะครับร้อย หนึ่งครั้งได้ประมาณหนึ่งร้อยพวงนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชำนาญนะครับ ก็ผมก็ร้อยมา น่าจะ เข้ายี่สิบปีได้แล้วมั้งครับน่าจะเข้าอยู่นะครับยี่สิบปี อันนี้เป็น คือร้อยด้วยประสบการณ์จริงๆนะครับไม่ได้เรียนมาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็รักปลอมครับ สับสามครับ เพื่อนๆสงสัยขั้นตอนไหนก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะถ่ายคลิป ผสมกับ บอนสีบอนไทยนะครับ นี่ครับแล้วก็ปิดเหมือนเดิมครับ อันนี้เชือกครับอ่า แล้วก็รูดนะครับ จะรูดง่ายนะครับรูดไม่ต้องกลัวแตกเลยนะครับเพราะรัก เห็นไหมครับ ตั้งแต่ร้อยมาเออก็เกือบยี่สิบปีไม่เคยใช้รักปลอมแบบล้วนขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่า รักจริงก็ ตอนนี้อยู่ระหว่าง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับ ก็คือถ้าร้อยไปเราก็ไม่ได้กำไรอะไรนะครับ ดอกดาวเรืองก็แพงนะครับเนี่ยดอกขนาดนี้ ออยู่ประมาณความกว้างอยู่ประมาณที่สามนิ้วนะครับสามนิ้วก็ ตกเกือบสองบาทแล้วนะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ถ้าดอกดอกดาวเรืองเราแพงเกินไปจริงๆ ให้ดูเท่าดอกคอบนตัวนี้ก็พอนะครับ น่าจะอยู่ กว้างประมาณสองนิ้วสองนิ้วเศษๆนะครับ เอาเอามาแทนดอกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้กำไรนะครับ ให้เพื่อนๆคำนวณดูนะครับเพราะแต่ละครั้งที่ผมร้อยก็คือจะคำนวณดูนะครับ ว่าได้กำไรหรือไม่นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ร้อยส่งนะครับร้อยส่ง พวงละแปดบาทนะครับ ก็คือช่วงเทศกาลนี้ ถึงเทศกาลทีของแพงนะครับ อบอกตรงๆเลยนะครับ ได้ประมาณหนึ่งบาทเองนะครับ ก็ต้องทำส่งถัวถั่วกันไปครับ การขายก็อยู่แล้วแต่ละพื้นที่ครับ การมัดก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็ให้มัดสัก แบบนี้ครับสองทบนะครับ ตัดยาวประมาณออกมาหนึ่งเซนนะครับ ตัดเชือก นี่เสร็จแล้วครับ รวดเร็วทันใจเลยนะครับ เพราะไม่ต้องกลัวรัก ดอกรักแตกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ